พันแปด
อ่ะบ้านบักโทนเหรอ
แม่นไปยก
คือไวแท้
ยกไปปล่อยมันใกล้ๆเนาะ
บ้านบักโทนอยู่เดี๋ยวมา พี่อ้อยไปใส่ก็ว่า
เขาไปอากาศ พี่หญิงกับหญิงบ่รู้ของเขา
อืมโอ้บ่บอกแม่นะเนาะ
ถือเอา
จะให้ซื้อยามาให้จักแผง
ถือเอา ไปปล่อยเออปล่อยผมจักหน่อย
อืม ออกซิเจน
ก็บ่เอาแดกก่อน
ฮะ
<laughs> เออเอาไปรถดึงแล้ว
อันนี้แหละมันที่ตายก่อนนะนะตู้นี้มันมีใส่
ไปไปไป
เอาตู้คู่นี่นะไปก่อน
ครับวันนี้คุณยายจะปล่อยปลาเด้อพี่น้อง เพิ่นมาปล่อยปลาให้
ฮ้อนเอาเด้อ
ปล่อยอัน อันนี้
ห้องไหนนี่
คว้างพี่ละทั้งพี่ละ
ห้องทางแม่นี่บอก
เออปล่อยอันทั้งเทิงนี่ถุงหนึ่งพอ มามาปล่อยปลาให้พ่อเป็นพิธีพ่อเป็นเลิกนี่นะ ให้ผู้เฒ่าผู้โถมันปล่อยให้ก่อน เดี๋ยวพอเด่นจังสิปล่อยน้ำก้น
อย่าเอ้ย ปล่อยปลา ข้าว
อีคิวก็ปล่อยถุงหนึ่งเด้อเจ้าแก่มันได้ไหม
บอกให้น้องเอากระติกมาให้อะไร
เออ วางอะไรเนี่ยแม่ แม่ เจ้าเออวางใส่ห่มละเอาเจ้าปล่อยลงนี่อันนึง เออเจ้าลงไปนั่งอยู่ขี้ดินนะ แกเราไปนั่งขี้เอามีดมาปาดรถนะ แกอะไรจะบอกให้เจ้าเจ้าถุงไว้ ถุงไว้ใส่บ่ เออดึงซะละเออแม่นล่ะนั่น
กระใสตัว
ลงมา
มันถึงใหม่ๆเนาะ
คุณยายปล่อยเป็นเลิกก่อนเด้อพี่น้องบ้านนี้ปลาให้ใหญ่ไว้ๆเด้อ บ้านนี้ ยายปล่อยก่อน ไปหลายใหญ่ไว้ๆเด้อ
ไวๆแล้วลูกเด้อให้ถึงเงินถึงทองให้ของท่วมเงินท่วมจาน
เออ เออ
อืมให้ พากัน โตวันโตคืน
ครับเอาปล่อยถุงหนึ่งบัดแม่ปล่อยถุงหนึ่ง เฮ้ย
อ้ายตายลูกกู ตายเดี๋ยวให้มันจับให้มันตั้งไว้เฮ้ยมันแห้งเฮ็ดแห้งบ่ได้ใส่แห้งพอ
เอาจะเปิดมันก่อนเนาะเดี๋ยวปล่อย เฮ็ดค่อยๆลูกเฮ็ดค่อยๆเฮ็ดค่อยๆ
มามามาแม่เปิดให้มา มามาอยู่นะแม่พี่ เร็ว บังคับปล่อยแล้ว
เฮ็ดค่อยๆไว้ลูก
นี่นี่เฮ็ดแบบนี้
ตะวันมันก็ถือมาแล้ว
ล็อกนี่จะปล่อย
ปล่อยถุงเดียวปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้ว
เออจะปล่อยข้างใต้รถ
มาลูกมาไปปล่อยเร็วๆ
ตอนนี้เอาลงข้างใต้หมดกลับไปคว้างพุ่น
พี่มาพี่ มาพี่มาพี่ ลงมาลงมาลงมา ลงมาลงมา
ไปปล่อยแบกหมุงหมุงหมุงแบกหมุงต้นมะม่วงอ่ะพ่อ
อ่าจับอันนี้จับเออ
มันจังตื่นหมุงต้นมะม่วงจะปล่อยต้นมะม่วง
ให้โตเวนโตคืนให้เป็นเงินเป็นทองให้กองท่วมพิคิวเด้
พ่อเราแม่บัดนี้ทั้งทั้งบ่ต้องปล่อยปล่อยข้างใต้บัดนี้ข้างหลังเจ้าพุ่น
อ
มันหลายแล้วนี่
เออคิวเก่งมาก
ตบมือตบมือหน่อยเออ อันนี้คุณแม่จะลาปล่อยบัด ปล่อยทางใต้ได้ไหม
จ๋า เตี้ย
ไปเจ้าปล่อย
ตื่นแล้วมามา
มันเดี๋ยวหลายถุงอยู่ดอกเจ้าปล่อยก่อนก็ได้แต่ว่าอยากเห็นภาพน้ำกันแต่ว่าอยากให้มาน้ำกันได้มันเห็นน้ำกัน
เป็นภาพพร้อมกันนะนะ
เออ
หาลูก
เจ้าปล่อยได้คิวบ่ต้องลงไปลูกมันสิตก เห็นไหมเขาปล่อย
โอ้ยคืองามเด้อเนาะบ่อนอยู่บ่อนเศร้านี่
เออ
จะเป็นเงินเป็นทองอีหลีเพิ่น
เออใหญ่เด้อ
ใหญ่ไว้โตไว้เด้อลูกเด้อ
เออ
อืม
เออ
อีหยังอีหยังก็เต็มเบิดบ่อเงินบ่อทองได้ลูกเอ้ยอันนี้ค่ะ
เออ เออ
อืม ให้ใหญ่เด้อลูกเด้อ
เออครับ
แม่ได้เงิน
อืม
ทองให้ท่วมหัวท่วมหางให้
เออเอาปองให้เบิ่งพ่อหวานเพิ่น
อาทิตย์หนึงให้เป็นสาว เดือนหนึงให้
ปล่อยบัด เอาพ่อ
เป็นผู้เฒ่าก็ได้
ปล่อยเลย
ก็ดีได้เอาออก
ให้ผู้เฒ่าเพิ่น เถยเพิ่น พ่อเฒ่าเพิ่นปล่อยเป็นสิริมงคลให้ครับ เออใหญ่ไว้ตัวไว้ได้หลายเอ้ยไป
น้ำเย็นช่วยๆ
น้ำเย็นสวยๆ อืม
ก็ลงกันเห็น
อืม เอามาปล่อยอีกเด้อแม่คันเจ้าบ่เมีย
เดี๋ยวแม่กินข้าวก่อน
เออ
ตามปกติกระเป๋าปล่อยปล่อยปล่อยกินกันมาเปี้ยก็ปล่อยไปเปี้ยไปเนี่ย
เดี๋ยวอันจังออกมาพร้อมกันก็ได้ผมอยากได้ภาพน้ำกันนะนะ
เออให้มันถือมา
เออ นี่เด้อพ่อหวันเด้อพ่อเฒ่าใหญ่เพิ่นผู้ใหญ่กว่าหมู่ ให้เพิ่นนั่นปล่อยให้เป็นเลิกเป็นไส้พอเด่น ครับ ใหญ่ไว้ๆได้ล่ะเด้อพ่อหวันเพิ่นเป็นคนปล่อยให้เออไปละ เออ มันมีตายอยู่บ่
ไป
โอ้
มันบ่ได้กินอาหาร
มันหยอกมันซ้ำมานำรถ <laughs> เฮ้ยแต่นี่มันซ้ำแต่น้ำเขามันบ่ เออสร้างมัน เออน้องตั้งเพิ่นก็มาแล้วบัดนี้เพิ่นมาปล่อยแล้วซอยแล้วบัดนี้ ไป
ไปปล่อย
เดี๋ยวได้จะฝากปล่อยเด้อถ่ายประเด็นถ่ายคลิปเด้อแก่ไว้รถ ประเด็นยกนี่ไปซอยก่อน เจ้าอย่าเซ่ลมนะแม่ มันหนักอยู่ดิเออเอาซ้ำจับได้นะ มันสิล้ม
เอาตัวมันอันนั้นยาวๆบ่ล้มดอกให้ล้ม
ไป ขาบ่เฮขาเจ้าบ่ดีนะ
แต่ว่า โอ้ โอ้ยาก
ขาเพิ่นบ่ดี เออ
มันห่างใจประทันแล้วลูกมันยัง ใจเอา ก้อยถือมาลูกบ่บอกใครดอกคนเรา บอกเรื่องกู
ไปปล่อย
ไปเลยบอกลาบอกลา
น้องตั้ง น้องตั้งไปต้นปล่อยฟังฟังพุ่นทางพุ่นพุ่นย่างโค้งไปพุ่นพุ่นทั้งต้นบัก ทั้งใต้พุ่นใต้ทั้งใต้พุ่น
ต้องกอไผ่เลย
เออตรงนี้ปล่อยแล้ว น้องตั้งกับคุณแม่เขาไปคิ้วเด้ออีคิ้วถือดีๆลูกให้มันยอกมันจะตาย เออนั่นน่ะเชื่อ มันจะตายมันจะตาย ใจมันยอกน้ำถือคือพ่นน้ำนิ่งๆคือเพิ่นน่ะเออถือน้ำนิ่งๆเพิ่นยอกไปดิ เออไปหันละแม่ ไปรถไปหากันละบัดนี้ ดินห่อนเด้อดินห่อนไปลูก
ไว้
ดึงรถตั้งดึงเลยเออนั่นละ
ดึง
ไปไปเอาคุณแม่จะล่ากำลังตั้งคนมาปล่อยปลาให้ละตักตั้งไว้ เออไปเร็วเลย ดึงแม่ดึงเออนั่นละ ไปลงรถไปลงใส่กับไปรถ
เอออีหลาเลยให้เป็นเงินเป็นทองให้
เหลืออยู่สองถุงเนาะพ่ออยู่หัน
ใหญ่ไว้โตเรื่อยๆเลยลูกเด้อแผ่ลูกแผ่เต้าเป็นจ้าเป็นบุญ
น้องตั้งเว้าน้ำได้แม่นี่ไว้เด้อว่าซั่น
ใหญ่ไว้
โอ้ยแม่จะไปเบิ่งน้ำอีคิวเนี่ยผมมันหยอกมันจะตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพอแล้วลูกพอแล้ว
มันจะตายก่อน
พอพอพอมันจะตายลูกเอ้ยมันยัง
เออเปิดเปิดเปิดให้หมอ เออ
ใช้ออกซิเจนนะ
มันหยอก
ที่เพิ่นอยู่อยู่เดียวนี้
เออนี่ไว้เด้อบางสันน้องตั้ง
อ้าวใหญ่ไว้บอกมันเนี่ยตั้งเอ้ยใหญ่แผ่ลูกไว้เป็นเงินเป็นทอง
ครูรักตั้งไว้อยากให้เพิ่น
เอามาสำนี้ขอให้ได้สาม
รัก เออรักตั้งไว้อยากให้เพิ่นนั่นอวยพรให้
ขอให้ขอให้ใหญ่อันให้ได้ สิบคันรถสาวคันรถเด้อค่ะเอามา
เออ เออเทิงเว้าเทิงเว้าเทิงปล่อยยายเร็วแดดแดดฮ้อน <laughs> เพียถุงหนึงทั้งพุ่น
โอ้ยเก็บเก็บถุงพ่อเอ้ยเก็บถุงให้แม่มันสิปิว
เออ
ครับ
เออยายเพิ่นเจ้าดอกบักลาบักลาเก็บถุงเด้อ
ถุงให้แม่
บักลาเก็บถุง
ค่อยๆเอาลงตามๆมันจะตาย
เออแล้ว
เออ เคยปล่อยอยู่มามาแซวอยู่บ่
ครับ เอาน้องตังมาถือกล้องบัด
เฮ้ยโยลงก็ ดีแล้วเจ้า
ถือกล้องให้พ่อเด่นพ่อเด่นถือปล่อย
เด้ อให้เป็นเงินเป็นทองเอามาซ้ำนี้ขอให้ได้เป็นร้อยเป็นพันรถเด้
เออถ้าว่าอันทั้งๆบ่บ่ปล่อยดอกว่า
อค่ะเด้อ
ปล่อยหั่นละ
มาเจียบเด้อลูกเด้อแฝดลูกแฝดเต้าให้เป็นร้อยร้อยคันรถเหมือนของคนมาสร้างเงินบ่อเงินบ่อทองอยู่แล้วอันนี้
เออใหญ่ไว้ๆเด้ออีหล่าเอ้ย
นี่ละบ่อเงินบ่อทองค่ะ
ปล่อยเด้อ
เพิ่นเอิ้นบ่อเงินบ่อทองค่ะอันนี้หั่นนี่ละเงินทองหั่นค่ะ
มันมีตัวตายอยู่เพื่อน
บ่
ตายหลายตัวอยู่
ตายก็บ่หลาย น้ำนี่หันต้องได้ดูดไปตลอดจากนั้นซะก่อนเพราะว่ามันยามันร้อน
มันตาย ตายมันก็ต้องโต
ยามันเอาไว้ให้ปลานิ่นกินลูก ปล่อยให้มันอยู่นี่ให้ปลานิ่นกิน
มันกินมันบ่กิน
กินปลานิ่นกินลูกปลานี่อยู่แล้วปลามันใหญ่กว่าตัวนะ กิน
พ่อสิปล่อย เย้ไปเลย
ใหญ่ไวๆเด
ใส่ก่อน <laughs> มันแดด้
อ
มันแดดหลายใหญ่ไว้
โอ้ยจะแม่นงามเนาะ
อ่าเอาไปได้
เอามา
บ๊ายบายเอาให้คุณยายบ๊ายบายครับน้องตั้ง
บาย
รถคิดอ้อ คุณแม่เพิ่นกับน้องตั้งรักตั้งไว้เพิ่นกับปล่อยปลาเด้อพี่น้อง
เพิ่นสิบ่ว่าบ่แม่แบบนี้
อ่าบ๊ายบายอ่า เพิ่นว่าว่าดอกน่ารักอ่าอ่าบ๊ายบายบ๊ายบายครับขอบคุณครับคุณแม่น้องตั้งเด้ออีคิวอีคิวบ๊าย
บาย
ให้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 นี่นะลูก
บายครับ